ก็สวัสดีนะทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลที่น่าสนใจของ SCP สี่สี่หนึ่งเก้า กันนะครับเป็น SCP ที่เกี่ยวข้องกับการตัดต่อพันธุกรรมของมนุษย์จนเกิดการกลายพันธุ์แต่สิ่งที่มันหลอนมากไปกว่านั้นคือมันเกิดมาจากฝีมือของแพทย์นะสิครับตามข้อมูลที่น่าสนใจของ SCP สี่สี่หนึ่งเก้า หมอโรคจิตดัดแปลงมนุษย์ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยหากเกิดอาการบาดเจ็บหรือป่วยต่างๆไม่ว่าจะหนักหรือเบาล้วนแล้วแต่ต้องไปโรงพยาบาลและให้หมอเนี่ยทำการรักษาตามอาการซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติกันอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นยังไงถ้าหมอที่มีหน้าที่รักษาผู้คนเนี่ยกลับกลายเป็น SCP ที่ดุร้ายซะเองล่ะครับหากทุกคนเคยรับชมคลิป SCP สี่สี่หนึ่งเก้า Reaction แปลไทยที่ผมได้เคยทำเอาไว้คงจะทราบกันดีว่าแม้แต่หมอเนี่ยก็สามารถกลายเป็น SCP ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าจะมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเองกับข้อมูลที่สาม SCP สี่สี่หนึ่งเก้า มันมีมากกว่าหนึ่งตัวและสามารถขยายพันธุ์ได้จากข้อมูลของ SCP สี่สี่หนึ่งเก้า ทำให้เราได้รู้ว่าเป้าหมายของมันเนี่ยคือเหยื่อที่อ่อนแอและกำลังจะบาดเจ็บจากเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะโดนยิงรถชนหรืออุบัติเหตุทางกีฬาต่างๆเมื่อมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น SCP สี่สี่หนึ่งเก้า จะเกิดขึ้นณตำแหน่งบริเวณต่างๆทั่วทุกมุมโลกในทันทีบ้างก็ว่ามันนั้นมีหลายตัวและบ้างก็ว่ามันเนี่ยสามารถที่จะแยกร่างได้โดยทางองค์กร SCP นั้นก็ไม่อาจจะทราบได้ว่า SCP หมายเลขนี้มันเกิดขึ้นและแยกร่างของมันได้อย่างไรจากเหตุการณ์ที่เหยื่อเนี่ยถูกตัดต่ออย่างสยดสยองนะครับต่อไปข้อมูลที่สอง SCP สี่สี่หนึ่งเก้า นั้นมีความโหดร้ายมากกว่า SCP หนึ่งศูนย์หก จริงเหรอ SCP หนึ่งศูนย์หก ชายแก่อันตรายโดยสมัยอดีตเนี่ยช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งชายแก่คนนี้มีนามว่าแลลี่ซึ่งเนื้อหาเพิ่มเติมเนี่ยมีแน่นอนครับความดุร้ายน่ากลัวของลุงแกคือชอบเข้าจู่โจมเหยื่อที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไปแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะชอบเหยื่อที่มีอายุน้อยกว่าเรียกง่ายๆว่าลุงแกเนี่ยคือโลลิคอนดีๆนี่เองนะเมื่อได้เหยื่อที่ต้องการแล้วจะจับเข้าสู่มิติมืดในสนามเพาะของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยทันทีเป็นการสู้รบกันระหว่างอังกฤษและเยอรมันซึ่งความหลอนจะเริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้ครับคือทหารทั้งหมดในมิติเนี่ยจะเป็นหัวกะโหลกและไล่ฆ่ากันบางครั้งเราอาจจะโดนลูกหลงของสงครามครั้งนี้ด้วยยิ่งเราหนีจาก SCP หนึ่งศูนย์หก มากเท่าไหร่มันยิ่งเข้าใกล้เรามากขึ้นเท่านั้นนะครับและจับเราก็ทำการบางอย่างจนร่างกายเนี่ยซีดราวกับไร้วิญญาณกันเลยล่ะครับอีกทั้งในมิติเนี่ยยังมีนกประหลาดที่น่ากลัวซึ่งถือได้ว่าเป็น Unknown Anomaly ที่ยังหาที่มาที่ไปของมันไม่ได้ ซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปความหมายของ Unknown Anomaly กันเอาไว้แล้วนะครับ SCP หนึ่งศูนย์หก เนี่ยที่ว่าโหดแล้วมาเจอ SCP สี่สี่หนึ่งเก้า โหดและเลือดเย็นกว่านั้น สาม เท่าเลย ด้วยการจับเหยื่อที่บาดเจ็บแทบปางตาย ไปชำแหละ ดัดแปลง พันธุกรรม ให้ยิ่งเกิดความบิดเบือนและเลวร้ายเข้าไปอีก การกระทำแบบนี้เนี่ยหากในวงการแพทย์คือการทดลองตัดต่อพันธุกรรมบางอย่าง โดยใช้มนุษย์เป็นหนูทดลอง ซึ่งผิดทั้งหลักจริยธรรมและศีลธรรมอย่างมากเลย เพราะแบบนั้นเอง SCP สี่สี่หนึ่งเก้า ถึงได้ชื่อว่าโหดและเลือดเย็นมากกว่า หนึ่งศูนย์หก และพบกับข้อมูลอันดับที่หนึ่งนะ SCP สี่สี่หนึ่งเก้า บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นักวิจัยของทางองค์กร SCP ก็เป็นได้ มีทุกอย่างที่ทุกคนคาดไม่ถึง และอาจจะหลายๆสิ่งที่ไม่น่าจะเป็น SCP ก็สามารถเป็น SCP ได้อย่างไม่น่าเชื่อนะ บางทีเนี่ย SCP สี่สี่หนึ่งเก้า การตัดต่อเหยื่อแต่ละครั้งมักจะได้รับผลลัพธ์ที่ค่อนข้างที่จะวิปริตเกินคำบรรยายทุกครั้งไป แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า SCP สี่สี่หนึ่งเก้า หมอโรคจิตดัดแปลงมนุษย์เป็นคน ปีศาจหรือมนุษย์ต่างดาวผู้ทรงปัญญาที่ควบคุมโดยองค์กร SCP กันแน่ล่ะครับ จบการบันทึกเทป ถ้าชอบคลิปแนววิเคราะห์เนื้อหาแบบนี้เนี่ยผมขอกดไลค์แชร์ติดตามกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย SCP Mister Q ตอนที่หนึ่ง ตัวประหลาดไล่ล่าเด็ก